ไปไหนก็แล้วแต่ ใจเราอะ คิดอยากจะช่วย คิดอยากจะให้ สวัสดีครับ ผมอภิวัตรวิบูลย์วรรณกุล จากเพจ Think2Success คิดสำเร็จทำสำเร็จครับ ถ้าเรารู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำเนี่ย เราสบายใจ มันจะเกิดอานิสงส์ผลบุญกับเรานะครับ เหมือนผมเจอหลวงพี่เจมส์นะครับ ท่านก็แนะนำว่าเนี่ยโยม เอาที่โยมทำแล้วโยมสบายใจ อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญหรือการทำทาน มันแปลกมากเลย การที่เราให้หรือเราแบ่งปันเนี่ย มันทำให้ใจเราฟู พอใจเราฟูอ่ะ เราคิดแต่เรื่องดีๆอ่ะ สิ่งดีๆมันก็วิ่งเข้ามาหาเรา คือเราบอกว่าเราอ่ะกินแบบไหน เราก็จะให้เขาแบบนั้น ชีวิตที่เหลือเนี่ย มันคิดแต่จะช่วยคน อยากจะให้ อยากจะแบ่งปัน อะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีๆ แม้แต่แค่พลังความคิดบวกเนี่ย หรือสิ่งที่ เรื่องดีๆเนี่ย เรายังอยากส่งไปให้เขาเลย อันนี้ไม่เสียเงินนะครับ เรารู้สึกคือเราอิ่มใจ เรามีความสุข เรารู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเราอะไม่ลำบากแล้ว เชื่อเลยครับ คุณมีน้อยคุณก็แบ่งปัน น้อย คุณมีเยอะ คุณก็ให้เยอะ ถ้าคุณไม่มี คุณก็ส่งพลังดีๆ ให้กับผู้คนรอบตัว ชีวิตเราจากนี้ไปเนี่ย เราจะสุขสบาย แม้แต่ ลมสุดท้าย เราก็จะนึกถึงแต่เรื่องดีๆ